อ่าวันนี้เดี๋ยว Jakree จะมาอัปเดตราคาเจ้า Tuscany หนึ่งร้อยห้าสิบ กันหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคาที่สาขาเชียงรายได้ทำการปรับขึ้นราคาเรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นถามว่าขึ้นเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับขึ้นมาอีกคันละ สามพัน นะครับผมจากตัว รุ่น standard นะครับผมก่อนหน้านี้ก็คือราคานั้นมาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับและรุ่นรีโมทนะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ณตอนนี้นะครับผมรุ่น standard นะครับจะจำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และรุ่น keyless นะครับผมอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยพูดผิด หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเพิ่มมาคันละ สามพัน นะครับผมและวันนี้ก็ รู้สึกโล่งใจละเพราะว่ารถมาถึงแล้วนะครับมาลงที่สำนักงานใหญ่ลูกค้าที่จองไว้นะครับก็ทยอยมารับรถวันนี้กันนะครับผมก็รู้สึกโล่งละเพราะว่าลูกค้าโทรตามผมมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเมื่อไหร่รถจะมาสักทีนะครับผมก็ไม่สามารถระบุวันที่รถมันจะมาถึงได้นะครับผมแต่แจ้งได้ว่ามาภายในเดือนนี้นะครับมันก็มาเดือนนี้จริงๆนะฮะแล้วก็ผมประมาณไว้นะน่าจะประมาณวันที่สิบเจ็ดรถน่าจะมาอ่ะสรุปก็คือมาวันที่สิบเจ็ดจริงๆด้วยนะครับผมมาลูกค้า happy นะวันนี้ <laughs> สี่ห้าคันนะที่จองกับผมไว้นะแล้วก็เชียงใหม่สองคันนะครับผมลูกค้าอดใจรอไม่ไหวนะครับจะมารับเองเลยนะวันนี้นะครับเพราะว่าถ้ารอให้ทางร้านส่งเนี่ยต้องต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่ารถทางร้านนะครับวันนี้คิวเต็มจริงๆนะรถมาลงวันนี้ปุ๊บแล้วก็มันมีคิวนะครับที่ทางร้านขายรถรุ่นอื่นอยู่อย่างโดนนะครับโดน จี อาร์ อะไรพวกนี้ครับทางร้านมีคิวส่งรถไว้แล้วนะครับผมอย่างวันนี้คิวมันเต็มนะครับมันเต็มจริงๆนะฮะถ้าจะให้ทางร้านส่งให้จริงๆก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะได้ ล็อกคิวไว้นะครับแจ้งคิววันนี้ไว้เพื่อจะไปส่งพรุ่งนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอย่างเชียงใหม่ลำพูนลำปางอะไรพวกนี้ครับเราต้องวางคิวกันไว้ก่อนนะครับวันนี้ไม่ทันจริงๆนะคิวมันเต็มนะลูกค้าก็อดใจรอไม่ไหวนะครับมารับเองเลยนะก็ ถ้ามารับเองก็ ส่วนลดเดี๋ยวเราเราจัดของแถมให้นะครับส่วนลดนี่ลดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าราคานะมันเป็นราคาแนะนำขายอยู่แล้วนะครับผมอย่างทางร้านสาขาเชียงรายเราเนี่ยเราตรึงราคาแนะนำขายมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วนะครับตั้งแต่กุมภานะครับยันมีนาถึงวันที่สิบห้าเลยนะครับผมอ่า อย่างบางที่เนี่ยบางจังหวัดเนี่ยเล่นขึ้นราคาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับอ่า <laughs> อย่างจังหวัดที่ลูกค้าที่มาจองกับผมเนี่ยต่างจังหวัดมาจองกับผมเนี่ยเพราะว่าจังหวัดที่ลูกค้าอยู่ครับเขาขึ้นราคาไปแล้วนะครับผมมันไม่ได้ราคาแนะนำขายนะลูกค้าก็เลยมาจองกับผมไว้นะครับฉะนั้นก็ อดใจรอนิดหน่อยนะครับแต่ได้ราคาแนะนำขายนะวันนี้ก็มาจริงๆแล้วนะครับก็เคลียร์สต็อกหมดเลยวันนี้นะครับเคลียร์คิวหมดเลยสำหรับถ้าใครจะมาจองหน้าวันนี้นะครับคุณก็จะได้คิวที่หนึ่งเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็รอไม่นานแล้วนะครับผมสีเทาตอนนี้ก็จัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เหลืออยู่นะก็มีสีแดงนะครับ สีแดงสีดำนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสีขาวมานะฮะสีขาวและสีเทานะครับผมสีเทาตอนนี้ยังไม่ยังไม่ ไม่มีโชว์แน่นอนนะครับ สีเทา อีกหนึ่งคันที่จะมาโชว์ที่ผมนี่ก็ติดจองแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ แต่ก็ยังลังเลว่าจะซื้อสดดีไหมนะครับผมอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อสดนะครับผมเพราะว่าจัดไฟแนนซ์นี่คือเขาจะจัดจากยอดเต็มเลยนะฮะอยู่ที่หกเก้าห้าร้อยนะครับ แต่ลูกค้าตัดสินใจซื้อสดเลยก็จะอยู่หกสามเจ็ดร้อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้จองมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คุณก็ได้ราคาแนะนำขายเลยนะครับผมแต่ถ้าใครมาจองรถตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ที่สาขาเชียงรายนะครับ ผมลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงรายพะเยานะครับผม ราคานะครับเป็นราคา อ่าหกหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท และหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับรุ่น Standard และรุ่น Keyless นะครับผมอ่าของแถมเหมือนเดิมนะครับ ทะเบียนภาษีพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะจัดแคมเปญนะ แถมพัดลมนะครับเพราะมันเข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นของแถม แถมพัดลมเพิ่มเติมให้นะครับผมของแถม แถมให้จุๆอยู่แล้วนะครับผมอ่าบางคนไม่เอาเสื้อจะเอาหมวกอ่าคุยกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปี สามหมื่นโลเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่จะผ่อนนะครับ เริ่มต้นออกรถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับผมจัดเต็มได้เลยนะครับ ยอดจัดเต็มของรุ่นนี้นะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Keyless นะครับสำหรับรุ่น Standard นะครับผมยอดจัดเต็มที่อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับฉะนั้นมันจัดได้เกินอยู่แล้วนะครับผม เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย เอกสารก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ แล้วก็ขอ แนะนำเพิ่มเติมนะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติ ติดแบ็คลิสต์นะครับผมบางคนไม่ได้คิดว่าตัวเองจะติดแบ็คลิสต์นะครับ บางคนเนี่ยเคยแบบ ผมผ่อนไม่ไหวผมเอารถไปคืนเขานะฮะเราก็คิดว่า มันเรื่องมันน่าจะจบที่จริงไม่จบนะครับผมกรณีถ้าลูกค้าเอารถไปคืนเขามันก็คือการติดแบ็คลิสต์อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าลูกค้าจะไปออกรถมอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรต่างๆนะที่ จัดผ่านธนาคารหรือว่า leasing นะครับเขาจะทำการเช็คเครดิตบูโรก่อนนะฮะเวลาเขาไปขึ้นเช็คปุ๊บนะฮะชื่อของลูกค้าก็จะเด้งขึ้นมาทันทีว่าคุณติดแบ็คลิสต์นะครับมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงออกไม่ได้เขาถึงปฏิเสธนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องแบ็คลิสต์นะครับ เรามีทางเลือกให้นะครับแต่ละที่ก็น่ามีทางเลือกให้อยู่แล้วนะครับก็ผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะสำหรับคนที่มีประวัติทางด้านแบ็คลิสต์มาก่อนนะครับผมออกทางทางร้านโดยตรงได้เลยนะครับเพราะว่าออกกับทางร้านโดยตรงเนี่ยเราเน้นให้ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนยังไงก็ออกได้นะครับผมอ่า แต่ถ้าใครยังมีเครดิตดีอยู่นะครับเครดิตดีเครดิตใสนะครับไม่มีประวัติการผ่อนชำระไม่มีประวัติการค้างผ่อนชำระอะไรต่างๆนานามานะครับผมก็เริ่มต้นออกรถฟรีดาวน์ได้เลยบัตรประชาชนใบเดียวไม่เอาคนค้ำนะครับผมอ่าไม่เอาคนค้ำแน่นอนนะเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ Jakree ก็ขออนุญาตมาแจ้งราคาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ จะเข้ามาดูรถคันจริงๆนะครับ สามารถเข้ามาที่ช็อป Gpx สาขาบ้านใหม่ได้เลยนะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผม แล้วรถทดลองรถทดลองน่าจะมาด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวถ้ารถทดลองมาลงที่ร้านแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองการขับขี่ก่อนนะเพื่อให้ลูกค้าได้ทดสอบการขับขี่นะครับ ลองนั่งลอง test ออกตัวดูนะครับว่า มันเหมาะไหมนะครับผมชอบไหมกับอัตราเร่งนะครับผมอ่าโอเคนะเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปให้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ Jakree ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ